สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน น้องๆกินข้าวกันหรือยังคะ คอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย และคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาสอนน้องๆรับของฟรีนะคะ เป็นมงกุฎชักโครกสีขาวแบบนี้เขาแจกเพียงแค่ 4,000 ชิ้นเท่านั้น ใครที่อยากได้รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกเลยหากน้องๆอยากได้ของฟรีชิ้นนี้น้องๆจะต้องจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ซึ่ง map มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะน้องๆน่าจะรู้วิธีการเล่นกันอยู่แล้วนะคะ อย่างแรกเลยให้น้องๆเนี่ยตีชักโครกไปเรื่อยๆนะคะ โดยการกด auto train ได้เลยนะคะ พลังของเราก็จะสูงขึ้น เราจะได้ไปเปิดประตูได้ค่ะ ก็ทำการตีไปแบบนี้เมื่อพลังมากพอแล้วรู้สึกว่าอยาก up อีกน้องๆสามารถเปลี่ยนไม้นะคะ หรือเครื่องดูดอีกที่ดูดชักโครกนี้ได้นะคะ ก็จะเสียประมาณ 5,000 พลังนั่นเองนะคะ จะทำให้เราได้พลังไวขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้สึกว่าพลังเราเยอะขึ้นแล้วนะคะน้องๆก็มาตีตรงเปิดประตูตรงนี้นะคะ ตีชักโครกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราเนี่ยจะได้ถ้วย win มาค่ะ ซึ่งถ้วย win เนี่ยมันจะทำให้เรานะคะ สามารถเปิดประตูไปยังโลกอื่นๆ ได้นั่นเอง เมื่อได้ครบแล้วนะคะ ก็เปิดไปอีกโลกหนึ่งได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการ train เหมือนเดิมเลยนะคะน้องๆ train ไปเปิดประตูไป train ไปเปิดประตูไปนะคะ เพราะเราเนี่ยจะต้องเปิดประตูไปยังโลกที่ 5 นั่นเองนะคะ ในการที่เราทำ quest ค่ะเดี๋ยวพี่แป้งจะอธิบายให้ฟัง อย่างแรกเลยนะคะน้องๆจะต้องจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนจากนั้น follow นะคะ ชื่อตามนี้นะคะ แล้วก็กดนี่เลยค่ะที่เป็นรูปดาวตรง map นะคะ เป็นรายการโปรดแล้วก็จอยเข้ากลุ่มใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยมากดตรงชักโครกนะคะ สิ่งแรกนั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องไปโลกที่ 5 ให้ได้ และเล่นอยู่ในเกมเป็นจำนวนเวลา 2 ชั่วโมงค่ะ ก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไป